โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Legend of Constellations Awakening นะครับเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ครับคุณดูเป็นเกมแบบว่าหาเงินออนไลน์จากเกมนี้ได้ด้วยนะครับเป็นเกมที่กำลังมาตีตลาดอยู่ในไทย หรือว่ามาเปิดอยู่ในไทยนะครับสำหรับอยู่ในต่างประเทศก็เปิดนานแล้วนะครับแต่ว่าไทยในไทยกำลังมาเปิดเนาะสำหรับเกมนี้นะครับมีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับคนดูหลังจากคนดูกดดาวน์โหลดเกมอะไรเสร็จแล้วนะครับคนดูมันจะมีลิงก์สมัครให้ด้วยนะครับถ้าใครอยากสมัครก็กดลิงก์สมัครนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าสมัครนะครับวิธีการสมัครเนี่ยก็เลือกประเทศนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกประเทศไทยเนาะใครที่อยากเลือกประเทศไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเราสมัครด้วยเบอร์ไทยเราก็ต้องเลือกประเทศไทยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเข้ามาด้านแรกเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเข้ามาครั้งแรกแต่เราเลือกภาษาไทยนะครับแต่เราอยากเลือกภาษาอื่นก็ได้นะขอดูนะและถัดมานะครับก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับวิธีการสมัครเนาะเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ใส่ไปครับและถัดมาจะเป็นการใส่รหัสนะครับรหัสก็คือรหัสล็อกอินนะครับเวลาเราจะไปล็อกอินในตัวเกมนะครับและถัดมาก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านนะครับก็คือเราใส่อันแรกเท่าไหร่เราใส่อันสองก็ให้ตรงกันกับอันแรกนะครับแล้วก็ถัดมากดเข้าเกมหรือว่าสมัครได้เลยครับพอดูหรือว่าใครอยากสมัครในตัวเกมเลยนะครับมันจะมีให้สมัครในเกมเลยอันนี้คือผมไม่ไม่ได้สมัครในตัวเกมเลยไม่รู้วิธีการสมัครสมัครยังไงแต่ถ้าสมัครแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับและถ้ามันถามรหัสแนะนำนะครับให้ใส่ตามหน้าจอเลยนะครับเนี่ยแปดห้าห้าหนึ่งสองแปดหนึ่งเก้าห้าหรือว่าใครกดลิงก์ผมแล้วมาสมัครในนี้มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับพอดูหลังจากใส่อะไรเสร็จข้อมูลเสร็จนะครับกดสมัครนะครับพอเรากดสมัครเสร็จนะครับเราก็ไปเข้าตัวเกมของเราเลยนะครับเหมือนผมผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเนี่ยอยู่ใน iOS นะครับจะเป็นรูปเกมแบบเนี้ยนะครับเป็นป้าเขาดูเราก็กดแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสมัครแล้วก็มาเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับหน้าแรกของเกมนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเกมแนวตั้งครับพอดูหน้าแรกแถบล่างเลยมันจะมีห้าแถบนะครับจะมีเมืองหลักมีสมาคมมีทำสงครามมีฮีโร่แล้วก็มีผลกำไรนะครับซึ่งงานพวกนี้เนี่ยจะเติมเป็น ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าเติมผ่าน App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะครับเรากดเติมอย่างเนี้ยนะครับมันจะหักเงินในบัญชีถ้าใครเคยเชื่อมเหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละครับใครที่เติม Apple Store แล้วก็ Play Store นะครับและทีนี้เรามาดูวิธีการหาเงินของงานนี้จะหายังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงชุมชนนะครับก่อนเลยนะครับชุมชนเนี่ยจะมีข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะครับข้อมูลอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับและถัดมาก็จะเป็นประกาศประกาศเนี่ยก็คือมีข้อมูลในนี้หมดเลยนะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็มาอ่านได้นะครับมันจะมีปิดปรับปรุงวันไหนนะครับแล้วก็กดอะไรอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนอย่างเนี้ยดูได้นะครับใครที่อยากดูเนาะแล้วก็อีเมลนะครับอีเมลเนี่ยยังไม่มีนะครับอีเมลก็คือข้อมูลที่เขาจะส่งมาหาเรานะครับและถัดมานะครับจะเป็นการเชิญการเชิญเนี่ยเราก็เอา คิว อาร์ code ตรงนี้ไปให้เพื่อนสแกนหรือว่าคัดลอกลิงก์ไปแนะนำเพื่อนอย่างเนี้ยนะครับรางวัลรายได้ผลกำไรนะครับการเชิญเนี่ยคนดูไปดูกฎการเชิญนะครับเนี่ยมันก็จะมีการเชิญระดับหนึ่งเราจะได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับรางวัลผลกำไรเนี่ยเห็นปะอันนี้คือการเชิญนะหรือว่าใครไม่เข้าใจอะไรก็มาอ่าน ค่อยๆอ่านอาจจะเข้าใจกว่าผมรีวิวนะครับเพราะว่าถ้าผมรีวิวถ้าอ่านถ้าบอกทุกอันน่ะมันจะยาวมากนะครับสำหรับคลิปเนี่ยอืมและถัดมาฝั่งนี้นะครับขอดูฝั่งนี้นะครับมันจะมีกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าคืองานของเรานะพวกนี้เนี่ยที่ผมได้มาที่เราได้มานะครับและถัดมาจะเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินเนี่ยก็จะมีการเติมนะครับเติมเกมนะครับเหมือนที่ผมอธิบายไปอันแรกเลยนะครับวิธีการเติมเกมจะเติมขั้นต่ำสิบ ยู เอส ดี ที หรือว่าสามร้อยแปดสิบสามบาทนะครับแล้วก็สูงสุดนะครับ สองพัน ยู เอส ดี ที เท่ากับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับและถัดมาจะเป็นการถอนนะครับการถอนเนี่ยสามารถถอนเข้าธนาคารก็ได้นะครับคนดูหรือว่าถอนเข้ากระเป๋า wallet เลยก็ได้นะครับคนดูและถัดมานะครับจะเป็นการแลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือเราเล่นในตัวเกมเราได้เหรียญ เอ เอส ที อาร์ มาเนี่ยเราสามารถแลกเป็น ยู เอส ดี ที ได้นะครับมันจะมีราคาให้ตรงนี้นะครับหนึ่ง เอ เอส ที อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดยี่ห้า ยู เอส ดี ที นะครับเห็นปะหนึ่ง ยู เอส ดี ที เท่ากับ สี่ เอ เอส ที อาร์ อย่างเนี้ยนะครับและถัดมานะครับเป็นศูนย์การเปลี่ยนแปลงวิธีการชำระเงินอย่างเนี้ยวิธีการชำระเงินมันจะมีบัญชีธนาคารเนี่ยกระเป๋า ยู เอส ดี ที เนี่ย ที อาร์ ยี่สิบ แล้วก็กระเป๋า ยู เอส ดี ที อี อาร์ ยี่สิบ นะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากผูกบัญชีธนาคารเราก็ผูกอย่างเนี้ยใส่นะครับรหัสธุรกรรมอย่างเนี้ยหลังจากใส่รหัสเสร็จนะครับเราก็กดส่งไปปุ๊บ นะครับส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์นะครับปุ๊บเบอร์ที่เราสมัครเห็นปะเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาใส่เบอร์ที่เราสมัครเกมตัวนี้นะครับหลังจากที่ส่งมาแล้วนะครับเราก็ใส่รหัสพอใส่รหัสเสร็จก็กดบันทึกอย่างเนี้ยทีนี้เรามาเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยนะครับกดเพิ่มบัญชีธนาคารใส่ชื่อเต็มนะครับถัดมาใส่ชื่อบัญชีธนาคารก็คือหมายเลขบัญชีธนาคารครับถัดมาชื่อธนาคารก็คือเลือกธนาคารอะไรนะครับมันจะมีธนาคารไทยให้เยอะมากนะครับส่วนผมจะเลือกเป็น K-Bank หรือว่ากสิกรเนาะแล้วก็รหัสธุรกรรมที่เราตั้งเมื่อกี้เนี่ยเราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นกดดำเนินต่อเรียบร้อยผูกบัญชีธนาคารเห็นปะอันนี้คือวิธีการถอนนะใครที่อยากถอนเงินนะครับสามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับและถัดมานะครับเรามาดูฝ่ายบริการลูกค้าอย่างนี้ฝ่ายบริการลูกค้าก็จะมี WhatsApp Telegram ไลน์ Group แล้วก็ ไลน์ Admin นะครับและถัดมามาดูฮีโร่นะครับนี่คือการหาเงินนะครับฮีโร่เนี่ยเราสามารถหาเงินจากเหล่าฮีโร่พวกนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นปะถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะมีลดราคาให้ด้วยนะครับพอดูมันจะมีราคาจากปกติ สามสิบ ยู เอส ดี ที จะเหลือแค่ หก ยู เอส ดี ที และตัวราคาถัดมาก็เหมือนกันครับจากปกติ สามสิบ เหลือ หก นะครับและถัดมานะครับไอตัวฟีนิกซ์นะครับฟีนิกซ์เนี่ยจากปกติ หนึ่งร้อย ลดมาเหลือแค่ แปดสิบ นะครับและผลิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ หนึ่งจุดเก้าสอง เอ เอส ที อาร์ หรือว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ยู เอส ดี ที เท่ากับวันละ สิบแปด บาทนะไอตัวนี้เนี่ยจะทำเงินให้เราวันละ สิบแปด บาท และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับมันจะทำเงินให้เรา สี่พันสี่ร้อยสิบสอง บาท เพราะว่ามันอยู่ได้ไม่แน่ใจว่ากี่วันนะแต่ว่ามันสามารถรับทั้งหมดที่เราได้รับมาเนี่ยจะได้อยู่ สี่พันแปดสิบ ยู เอส ดี ที เนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทครับและเราจะได้ สี่ พันสี่ร้อยสิบสอง บาทอย่างเนี้ยอันนี้คือกำไรจากการซื้อฮีโร่นะ เนี่ยซื้อฮีโร่นะ มามาดูวิธีการทำเงินนะครับก็คือถ้าเราซื้อฮีโร่ถ้าเราอยากซื้อฮีโร่แล้วก็มากดดูทำสงครามตรงนี้สงครามพวกนี้มันจะทำมันจะเล่นให้อัตโนมัติก็คือเรามากดแค่กดเริ่มท้าประลองอย่างเนี้ยนะครับแล้วมันจะมีตัวฟรีให้ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเห็นปะตัวนี้เนี่ยเนี่ยอ่ะเราเดี๋ยวเราลองลองลองเริ่มลองเล่นให้ดูปุ๊บอันนี้คือเป็นการเล่นเนาะก็คือปล่อยมันทำไปแบบเนี้ยเนี่ยปล่อยมันเล่นไปแบบนี้หรือว่าเราจะกดคูณสองก็ได้เนี่ยคูณสองคูณสามอ่ะเดี๋ยวผมจะกดคูณสามให้ดูคูณสามเนี่ยอาจจะเร็วมากๆนะครับเร็วกว่าคูณหนึ่งอยู่นะครับเห็นปะเราสู้กันสู้กันอย่างเนี้ยถ้าเราชนะนะครับเราก็จะได้นะครับถ้าเราแพ้เราก็อาจจะเสียประมาณนี้ครับคนดูเห็นปะ เราใกล้จะชนะแล้วนะครับตอนนี้คือเราเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะ ดูไปไม่ใช่เล่นไป <laughs> เรียบร้อยนะครับเราชนะเห็นปะเราก็จะได้มา อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้รางวัลพวกนี้นะครับเห็นปะเกมพวกนี้มันก็สนุกนะมันเป็นเกมแบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี อย่างเนี้ยแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรคริสตัลแห่งพลังแห่งทองคำใช่ปะคริสตัลพลังแห่งทองคำ เรากดรับไปเราได้มาแล้วเรามาดูกระเป๋าในกระเป๋าไอเทมเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเราขายน่าจะขายได้นะพวกนี้น่าจะขายได้น่าจะขายได้ผมก็มาเล่นวันแรกเนี่ยผมเห็นเขารีวิวมาผมก็เลยลองดาวน์โหลดมาแล้วก็มารีวิวแล้วก็มาอธิบายให้คนดูเข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดไปใครที่มีความรู้ทางเกมตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคนดูนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นนะครับถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วมีเงินเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะถ้ามันน่าเล่นไปต่อน่าจะมีคลิปสองนะครับแต่ถ้ามันไม่น่าเล่นหรือว่าผมเล่นไม่ได้เงินนะครับก็น่าน่าจะไม่มีนะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าอยากให้ผมรีวิวแบบเป็น อี พี สอง อะไรอย่างเนี้ยนะครับเหมือนฮีโร่ของผมตอนนี้ก็มีสี่ตัวตัวที่ฟรีตัวเนี้ยแคสอีแคสซิโอเปียเนี่ยที่มันให้ฟรีมาเนี่ยถ้าเราอยากอัปเกรดเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับเห็นปะอู้อ๋อเราใช้ อี พี ที่เราได้มาเนี่ยมาอัปเกรดพวกนี้ได้นะครับ อ๋อ เฮ้ยดีว่ะถ้าเราอัปเกรดแล้วเรามีดาวเขาจะเรียกว่าอัปเกรดดาวใช่ปะถ้าเราอัปเกรดเก่งๆมาเมื่อไหร่นี่ยิ่งบอกเลยไปตีเขาน่าจะแป๊บเดียวอ่ะแล้วได้มาโคตรเยอะอ่ะบอกเลยนะครับอ่ะเรามาดูผลกำไรผลกำไรที่ผมได้มาที่เขาให้ฟรีมาเนี่ยอ๋อจะได้ยี่สิบสี่ผลกำไรทุกชั่วโมง ศูนย์จุดศูนย์เก้า เอ เอส ที อาร์ ผลิตออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจะได้อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้สอง สองเหรียญก็ดูสองเหรียญตกเท่าไหร่วะสองเหรียญสิบหกเนี่ยอ๋อไม่ถึงหนึ่ง ยู เอส ดี ที ครับก็ดูถ้าเรามีไอ้ตัวนี้มานะครับเนี่ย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 ถ้าเรามีเหรียญ เอ เอส ที อาร์ เนี่ยเราก็สามารถแลกเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วเราก็ไปถอนเงินอย่างเนี้ยถ้าเราอยากแลกเนาะคนดูเนาะอืมดีป่ะ เดี๋ยวคนดูถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพิ่มอีกนะคนดูเนาะแต่ละคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรนะครับแล้วก็มีการอธิบายนะครับทุกอย่างให้คนดูดูหมดแล้วนะครับถ้าผมไม่ได้อธิบายตัวไหนก็ขอโทษด้วยนะครับคนดูเพราะว่าเกมนี้มันก็เพิ่งมานั่นแหละครับคนดูผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็มาอธิบายให้คนดูเข้าใจเนี่ยอ่ะคนดูถ้าใครที่ชอบเกมนี้นะครับใครที่อยากเติมเนี่ยอยากเติมอยากเล่นนะครับก็สามารถจัดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่มาใหม่ไงคนดู ถ้ามาใหม่เหมือนที่ผมพูดนะน้ำขึ้นก็รีบตักรีบเล่นนะครับคนดูโอเคแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ